กันนะคะ ด้านหน้าของมหาลัยแล้วก็ด้านข้างด้านหลังแล้วก็โรงเรียนอนุบาลเต็มเดินกลับบ้านค่ะ เนี่ยค่ะก็จะสวยงาม ด้านหน้าก็จะเป็นมหาลัยอ่ะทุกคนค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมหาลัยเหมือนสับก็จะไหวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าจังหวะลงนะคะ พิสูจน์อ่ะข้อเท้าไม่ดีนะคะ พอเดินไปก็จะเหมือนเขาเรียกอะไรเดินกระยอกกระแยกนะคะ กระย่องกระแย่งนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยจะทำให้แบบว่า ขยับขยับนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากจะเก็บบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆได้ชม มันก็จะมีคุณตาให้ดูได้เพราะว่ากิจกรรมใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็เลยได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อจะรับลมเย็นๆก่อนที่จะเดินต่อให้ดูได้เพราะว่ากิจกรรมใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็เลยได้มายืนชื่อ ขึ้นทางนู้นนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ลงทางนี้ค่ะ ลงมาเพราะว่าเห็นต้นไม้มันเขียวนะคะ แล้วก็มายืนชื่นชมก่อนนะคะ สวยงามประมาณนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะ เดินกลับบ้านค่ะ เนี่ยค่ะก็จะสวยงาม ด้านหน้าก็จะเป็นมหาลัยอ่ะทุกคนค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมหาลัยเหมือนมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อจะรับลมเย็นๆก่อนที่จะเดินสวยงามประมาณนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อจะรับลมเย็นๆก่อนที่จะเดินต่อช่วง เขาเรียกอะไรอะเวลาการเดินนะคะ ก็จะชิวๆนิดนึงขออภัยนะคะ พอเปลี่ยนมือจับโทรศัพท์แล้วก็จะหน้าขมำ บรรยากาศธรรมชาติกับพิสูจก่อนเข้าบ้านกันนะคะ ทุกคนค่ะ ขออภัยถ้าเกิดว่ามือจับกล้องกระดุกกระดิกกระดิกกระดุกนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ให้ดูได้เพราะว่ากิจกรรมใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็เลยได้มายืนชื่อทุกคนค่ะ แต่ก็อยากเดินนะคะ เพราะว่ามันไม่ร้อนมากเพราะมันมีลมค่ะวันนี้ ช่วยได้เยอะค่ะ ถึงแม้ว่า แดดจะร้อนแค่ไหนนะคะ แต่ ขึ้นทางนู้นนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ลงทางนี้ค่ะ ลงมาเพราะว่าเห็นต้นไม้มันเขียวนะคะ แล้วก็มายืนชื่นชมก่อนนะคะ เดินลงปุบปับไม่ได้ค่ะ ทุกคนค่ะเหนื่อยหายใจไม่ทันค่ะ <laughs> มายืนรับเอาโอโซนแบบธรรมชาติธรรมชาติก่อนนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังของพระราชวังก่อนนะคะ เดินไปกลับบ้าน <laughs> วันนี้อากาศดีนะคะ เสร็จภารกิจแล้วก็เดินกลับบ้านกันนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ก็โทรทุกคนค่ะ แต่ก็อยากเดินนะคะ เพราะว่ามันไม่ร้อนมาก เพราะมันมีลมค่ะวันนี้ ช่วยได้เยอะค่ะ ถึงแม้ว่า แดดจะร้อนแค่ไหนนะคะ แต่มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อจะรับลมเย็นๆก่อนที่จะเดินต่อ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ตั้งตัวไม่ทันนะทุกคนค่ะ ก็จะเดินกลับบ้านค่ะ เนี่ยค่ะก็จะสวยงาม ด้านหน้าก็จะเป็นมหาลัยอ่ะทุกคนค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมหาลัยเหมือนช่วง เขาเรียกอะไรอะเวลาการเดินนะคะ ก็จะชิวๆนิดนึงขออภัยนะคะ พอเปลี่ยนมือจับโทรศัพท์แล้วก็จะหน้าขมำ <laughs> ไปหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะพื้นที่ที่พิสุทธิ์เดินผ่านจากในเมืองจะเข้าบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่มาเดินชื่นชมมัน ขึ้นทางนู้นนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ลงทางนี้ค่ะ ลงมาเพราะว่าเห็นต้นไม้มันเขียวนะคะ แล้วก็มายืนชื่นชมก่อนนะคะ เดินกลับบ้านค่ะ เนี่ยค่ะก็จะสวยงาม ด้านหน้าก็จะเป็นมหาลัยอ่ะทุกคนค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมหาลัยเหมือน พอดีกำลังจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะพี่สุก็ว่าจะขึ้นไปชมวิวตรงนี้สักหน่อยหนึ่งต้นไม้ร่มรื่นเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะพี่สุก็เลยแต่ต้องอยากจะพาเดินหลาย ๆ ที่นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าเวลามีน้อยนิดจริง ๆนะคะ มีภารกิจอีกอย่างที่รออยู่นะคะเนี่ยให้ดูบรรยากาศทางเดินของพี่สุนะคะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> ตั้งตัวไม่ทันนะทุกคนค่ะก็ทุกคนค่ะก็เลยจะทำให้แบบว่า ขยับขยับนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากจะเก็บบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆได้ชม มันก็จะมีคุณตาคุณเดินลงปุบปับไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะเหนื่อยหายใจไม่ทันค่ะ <laughs> มายืนรับเอาโอโซนแบบธรรมชาติธรรมชาติก่อนนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังของพระราชวังทุกคนค่ะ แต่ก็อยากเดินนะคะ เพราะว่ามันไม่ร้อนมาก เพราะมันมีลมค่ะวันนี้ ช่วยได้เยอะค่ะ ถึงแม้ว่า <laughs> แดดจะร้อนแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเดินเดินแบบว่า พยายามที่จะแบบโฟกัสให้ดีๆ อะไรประมาณนี้แต่มันสะดุดนะ เลี้ยวมาทางนี้ต่อกันค่ะ ทุกคนค่ะ คุณยายแล้วก็น้องหมานะคะ มาเดินเที่ยวกันนะคะเนี่ยค่ะ คือวันนี้ ในเมืองเขาก็มีกิจกรรมอีกนะคะ พี่สุเลยไม่สามารถที่จะถ่ายเดินลงปุบปับไม่ได้ค่ะ ทุกคนค่ะเหนื่อยหายใจไม่ทันค่ะ <laughs> มายืนรับเอาโอโซนแบบธรรมชาติธรรมชาติก่อนนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังของพระราชวังบรรยากาศธรรมชาติกับพี่สุก่อนเข้าบ้านกันนะคะ ทุกคนค่ะ ขออภัยถ้าเกิดว่ามือจับกล้องกระดุกกระดิกกระดิกกระดุกนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศก็สวยงามประมาณนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะยายแล้วก็ น้องหมานะคะ มาเดินเที่ยวกันนะคะเนี่ยค่ะ คือวันนี้ ในเมืองเขาก็มีกิจกรรมอีกนะคะ พี่สุเลยไม่สามารถที่จะถ่ายยายแล้วก็น้องหมานะคะ มาเดินเที่ยวกันนะคะเนี่ยค่ะ คือวันนี้ ในเมืองเขาก็มีกิจกรรมอีกนะคะ พี่สุเลยไม่สามารถที่จะถ่ายพอดีกำลังจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะพี่สุก็ว่าจะขึ้นไปชมวิวตรงนี้สักหน่อยหนึ่งต้นไม้ร่มรื่นเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะพี่สุก็เลยแต่ต้องบรรยากาศธรรมชาติกับพี่สุก่อนเข้าบ้านกันนะคะ ทุกคนค่ะ ขออภัยถ้าเกิดว่ามือจับกล้องกระดุกกระดิกกระดิกกระดุกนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ชื่นชมธรรมชาติอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากฝ่ามรสุมออกมาจากในเมืองแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะเดินกันต่อค่ะ ทุกคนค่ะค่ะ อากาศร้อนนะคะ เดินกลับบ้านค่ะ เนี่ยค่ะก็จะสวยงาม ด้านหน้าก็จะเป็นมหาลัยอ่ะทุกคนค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมหาลัยเหมือนนะคะ พระราชวังที่พี่สุพาขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเขานะคะนะคะ สวยงามพี่สุออกมาตรงประตูตรงนั้นนะคะ เมื่อกี้นะคะเดินลงมานะคะ พระราชวังที่พี่สุพาขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเขานะคะนะคะ สวยงามพี่สุออกมาตรงประตูตรงนั้นนะคะ เมื่อกี้นะคะเดินลงมาช่วง เขาเรียกอะไรอะเวลาการเดินนะคะ ก็จะชิวๆนิดนึงขออภัยนะคะ พอเปลี่ยนมือจับโทรศัพท์แล้วก็จะหน้าขมำ <laughs> นะคะ พระราชวังที่พี่สุพาขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเขานะคะนะคะ สวยงามพี่สุออกมาตรงประตูตรงนั้นนะคะ เมื่อกี้นะคะเดินลงมา ขึ้นทางนู้นนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ลงทางนี้ค่ะ ลงมาเพราะว่าเห็นต้นไม้มันเขียวนะคะ แล้วก็มายืนชื่นชมก่อนนะคะ สับก็จะไหวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าจังหวะลงนะคะ พี่สุน่ะข้อเท้าไม่ดีนะคะ พอเดินไปก็จะเหมือนเขาเรียกอะไรเดินกระยอกกระแยกนะคะ กระย่องกระแย่งนะคะ พอดีกำลังจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะพี่สุก็ว่าจะขึ้นไปชมวิวตรงนี้สักหน่อยหนึ่งต้นไม้ร่มรื่นเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะพี่สุก็เลยแต่ต้องอยากจะพาเดินหลาย ๆ ที่นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าเวลามีน้อยนิดจริง ๆนะคะ มีภารกิจอีกอย่างที่รออยู่นะคะเนี่ยให้ดูบรรยากาศทางเดินของพี่สุนะคะ ขึ้นทางนู้นนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ลงทางนี้ค่ะ ลงมาเพราะว่าเห็นต้นไม้มันเขียวนะคะ แล้วก็มายืนชื่นชมก่อนนะคะ ชื่นชมธรรมชาติอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากฝ่ามรสุมออกมาจากในเมืองแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะเดินกันต่อค่ะ ทุกคนค่ะค่ะ อากาศร้อนนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยจะทำให้แบบว่า ขยับขยับนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากจะเก็บบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆได้ชม มันก็จะมีคุณตาคุณกันนะคะ ด้านหน้าของมหาลัยแล้วก็ด้านข้างด้านหลัง แล้วก็โรงเรียนอนุบาลเต็มมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อจะรับลมเย็นๆก่อนที่จะเดินต่อทำให้ตัวเองเนี่ยหน้าขมำไปด้วยนะคะ มือก็ขมำ <laughs> เพื่อนๆดูก็ตกกระจายพี่สุเป็นไรนึกว่าตกหลุม <laughs> ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ ก็เหมือนกับคนตกหลุมทำให้ตัวเองเนี่ยหน้าขมำไปด้วยนะคะ มือก็ขมำ <laughs> เพื่อนๆดูก็ตกกระจายพี่สุเป็นไรนึกว่าตกหลุม <laughs> ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ ก็เหมือนกับคนตกหลุมนะคะ พระราชวังที่พี่สุพาขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเขานะคะนะคะ สวยงามพี่สุออกมาตรงประตูตรงนั้นนะคะ เมื่อกี้นะคะเดินลงมานะคะ พระราชวังที่พี่สุพาขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเขานะคะนะคะ สวยงามพี่สุออกมาตรงประตูตรงนั้นนะคะ เมื่อกี้นะคะเดินลงมาทุกคนค่ะ แต่ก็อยากเดินนะคะ เพราะว่ามันไม่ร้อนมาก เพราะมันมีลมค่ะวันนี้ ช่วยได้เยอะค่ะ ถึงแม้ว่า แดดจะร้อนแค่ไหนนะคะ แต่ชื่นชมธรรมชาติอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากฝ่ามรสุมออกมาจากในเมืองแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะเดินกันต่อค่ะ ทุกคนค่ะค่ะ อากาศร้อนนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อจะรับลมเย็นๆก่อนที่จะเดินต่อ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ตั้งตัวไม่ทันนะทุกคนค่ะก็อยากจะพาเดินหลาย ๆ ที่นะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าเวลามีน้อยนิดจริง ๆนะคะ มีภารกิจอีกอย่างที่รออยู่นะคะเนี่ยให้ดูบรรยากาศทางเดินของพิสุนะคะกันนะคะ ด้านหน้าของมหาลัยแล้วก็ด้านข้างด้านหลังแล้วก็โรงเรียนอนุบาลเต็มนะคะ พระราชวังที่พิสุพาขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเขานะคะนะคะ สวยงามพิสุออกมาตรงประตูตรงนั้นนะคะ เมื่อกี้นะคะก็เดินลงมาทุกคนค่ะก็เลยจะทำให้แบบว่า ขยับขยับนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากจะเก็บบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆได้ชม มันก็จะมีคุณตาคุณกันนะคะ ด้านหน้าของมหาลัยแล้วก็ด้านข้างด้านหลังแล้วก็โรงเรียนอนุบาลเต็มไปทำให้ตัวเองเนี่ยหน้าขมำไปด้วยนะคะ มือก็ขมำ <laughs> เพื่อนๆดูก็ตกกระใจพี่สุเป็นไรนึกว่าตกหลุม <laughs>